ครับตรงนี้เราก็ประกอบตัว เอช บี ดี เอ็ม อาร์ ซี นะครับขนาด สามสิบ แอมป์ นะครับ หกร้อย วัตต์ สามสิบ แอมป์ สามสิบ แอมป์ สอง Channel นะครับ จะได้ทั้ง Channel ซ้ายและ Channel ขวา ที่เรียกว่า สามสิบ แอมป์ ข้างซ้ายข้างขวา เบรกเกอร์ก็ต้องเป็น หกสิบ แอมป์ นะครับ เบรกเกอร์ตัวกลางเนี่ยต้อง หกสิบ แอมป์ สามสิบ แอมป์ ตอนนี้เราทำ สามสิบ แอมป์ ไปก่อน นะครับ สามสิบ แอมป์ แล้วก็ เราใส่ น็อตยาวๆ เอช บี ดี เอ็ม อาร์ ซี ก็คือ H-Bridge H H-Bridge Dual Motor นะครับ H-Bridge Dual Motor ก็คือตัวกล่องควบคุม control มอเตอร์เดินหน้าถอยหลังด้วยวิทยุ นะครับ เอ็ม อาร์ ซี เอ็ม อาร์ ซี ก็คือ Radio Control นะครับ H-Bridge Radio Control H-Bridge นี้เรา เอามาสำหรับ การใช้กับรถตัดหญ้าไฟฟ้านะครับหรือหุ่นยนต์ เรียกว่างานเกี่ยวกับงาน control มอเตอร์เดินหน้าถอยหลัง อิสระซ้ายขวาใช้มอเตอร์นะครับหมุน เรียกว่าใช้มอเตอร์ หมุนด้วยไฟแล้วก็ใช้วิทยุบังคับ ใช้วิทยุบังคับนะครับ ใช้วิทยุบังคับ แล้วก็บังคับด้วยวิทยุ ขันให้ตึงขันให้แน่น ใช้เครื่องมือพิเศษหมุนขนาดนี้ก็แข็งน่าดูละ นะครับ ตึงมาก ต้องให้ตึง มากๆ เพราะว่า ถ้าสายมันสั้น <laughs> ตรงนี้มันจะสั้นนะครับ ถ้าสายมันสั้นอะ ตรงนี้ถ้าสายมันสั้นไอ้นี่จะสั้นตัวต่อ control นะครับ สายมันจะต้องออกมาด้านนี้ สายมันจะสั้น เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนอันไหนหนึ่งสอง โน้นหนึ่ง อันโน้นหนึ่ง นี่หนึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ อันนี้สอง ช่องหนึ่งช่องสอง ช่องหนึ่งช่องสองถูกต้องแล้วครับ ช่องหนึ่งช่องสอง ใส่ทีละอัน ช่องหนึ่ง ช่องสอง เรียบร้อย ช่องหนึ่งช่องสองเสร็จใส่เข้าไปแล้วเราก็ปิดฝา กล่องนี้เป็นกล่องอลูมิเนียมนะครับ แน่น เก็บได้แน่นดี ปิดฝา เราก็ใส่ด้านนี้ ไปก่อนนะครับ เบเกอร์ เบเกอร์ไว้ที่กล่องเลย ซีกบวกซีกลบนะครับ ลบปกติ ตัวนี้ก็เป็น สายออก ใส่เข้าใส่ออก เราก็ใส่ตัว ตัวนี้ ตัวต่อสายไฟ ยังแข็งยังใหญ่ ขั้วทองเหลือง เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราลองเทสดู สักนิด เทสดูนิดนึง ว่ามันทำงานได้ไหม ทำงานกลางคืนก็อย่างนี้นะครับเหมือนแอบทำหลบทำแอบทำ ไม่เข้า เงียบดีเงียบดีเหลือเกินกลางคืนนะครับ เงียบจน เงียบจริง เงียบจริงจัง ใส่สาย สอง หนึ่ง ตัวนี้เป็นวิทยุนะครับ receive ภาครับ ชุด receive ภาครับ แล้วก็ test ใส่ไฟเข้าไป บวก ลบ เปิดไฟ ได้ไหมเนี่ย ลองเปิดไฟดู ได้แล้วครับ ใช้สิบสองโวลต์ เราใช้สิบสองโวลต์นะครับ ใช้หม้อแปลงสิบสองโวลต์ เนี่ยเราก็ เปิด วิทยุนะครับ วิทยุมาลองเปิดไฟ นะครับ กินกระแสสูงนะครับเพราะว่ามันเป็น มอเตอร์สิบสองโวลต์ กระแสสูงตัวจ่ายไฟจ่ายไม่ทันจ่ายไม่พอ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่ ตัวนี้จ่ายได้แค่ห้าแอมป์ เปลี่ยนตัวใหม่ เปลี่ยน ห้าแอมป์ เปลี่ยนเป็นสิบแอมป์ นี่ครับ เทสสิบแอมป์ไม่ไหว ต้องเอาตัวสิบแอมป์มาใช้ บวก ลบ เครื่องมือประจำโต๊ะช่างก็ต้อง แน่นอนนะครับถ้าไม่แน่นอนก็ ใช้ไม่ไหว สิบสองโวลต์ ปรับไปที่สิบสองโวลต์ อืมสิบสองจุดสองจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้คือ มอเตอร์ผิดทิศทางนี่ผลักเดินหน้าเดินหน้าด้านขวามันไม่เดินหน้า แล้วก็ ผลักซ้าย ซ้ายด้านขวาซ้ายถูก เดินหน้าด้านขวาไม่เดินหน้าขวา ผิดนะครับผิดทั้งสองเส้นเลย ซ้ายขวาซ้ายขวา ผลักเดินหน้าต้องเดินหน้าผลักซ้าย ขวานะครับกลับสายทั้งคู่เลย เดินหน้า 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 ผิดตัว สลับดู สลับขั้วสลับสาย อืม ต้องสลับขั้วด้วยสลับสายด้วย นะครับ ต้องให้มันเดินหน้า เราไม่ได้ถอดสายเราก็สลับแบบนี้นะครับเดินหน้าขวา ถ้าเดินหน้าแล้วขวาตัวนี้ก็ต้องหมุนตัวซ้ายต้องหมุน หมุนเดินหน้าเดินหน้ากับขวาตัวนี้เดินหน้า นะครับตัวนู้นต้องเปลี่ยนย้ายตัวนี้ ทำความเข้าใจก็ไม่ยากนะครับ จริงเราต้องสลับสาย ถ้าเขากลับขั้ว อยู่ก็สลับสายก็ได้นะครับเอาซ้ายไปขวาเอาขวาไปซ้าย เรามีวิดีโอเก่าๆดูอยู่แล้วนะครับว่าวิธีตั้งสายทำยังไง นะครับ นี่ครับ เดินหน้า เดินหน้า ซ้าย ขวา ชุดนี้เป็นชุดรุ่นถูกนะครับรุ่นราคาถูก มอเตอร์อ่า สองร้อยเออสองร้อยห้าสิบวัตต์สิบสองโวลต์ สองร้อยห้าสิบวัตต์สิบสองโวลต์สเตอร์สองชั้น นะครับดึงโซ่หน้าโซ่หลัง ในตัวเดียวเลยไม่ต้องมีไม่ต้อง ลากโซ่ไปสองทาง ไม่ต้องลากโซ่ค่อมค่อมล้อนะครับ แล้วก็ ตัวนี้บรรทุกน้ำหนักรวมได้แปดสิบกิโลกรัมนะครับวิ่งได้ไม่เกินร้อยเอ่อไม่เกินยี่สิบ ไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือสิบห้า นะครับ การใช้เครื่องตัดหญ้าก็ถือว่าเร็วเกินนะครับเร็วเร็วมาก ในหญ้าไม่รกนะครับ พื้นที่ไม่ไม่ไม่สู่รกมากนะครับ ก็ใช้รุ่นนี้ แต่ถ้าใช้รกมาก นะครับรถต้องวิ่งช้ากว่านี้นะครับ ก็คือต้องใช้ล้อเหล็กนะครับ ตัวนี้ใช้ล้อได้อยู่ประมาณ แปด นิ้วถึง สิบสอง นิ้ว นะครับ สิบหก นิ้วไม่ควร เกินมากกว่านั้นไม่ดีนะครับ มันจะวิ่งเร็ว นะครับ เกินนะครับ เกินแอมป์ เกินกระแส นี่นะครับ สังเกตพอเราเบานะครับ ดูที่โวลต์นะครับ พอเราเบา โวลต์จะเกินนะครับ โวลต์เกินเพราะว่าเขาเบรกด้วยไฟฟ้ามันก็จะชาร์จกลับ เร่งอยู่เลี้ยวซ้ายนี่นะครับ ตัวนี้เราจะปล่อยไปเป็นแบบสเตอริโอนะครับ ถ้าท่าน ฟังเสียงซ้ายขวาก็จะรู้นะครับ แค่บังคับเล่นอย่างนี้ก็สนุกแล้วนะครับ ถ้าเอาไปใส่รถจริงๆก็ยิ่ง มั่นใจใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ทนกระแสทนไฟกระชากนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้วงจรผิดพลาดเพี้ยนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือใส่เบรกเกอร์ไว้กันพังนะครับ ถ้ากินกระแสมากเกินไปหรือว่า overload นะครับ วงจรก็จะถูกเบรกเกอร์ตัดไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแกว่งอย่างนี้ไม่มีปัญหานะครับ อืม โอเค ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ test แล้วก็ประกอบเก็บ ไปอีกหนึ่งอย่าง นะครับ อุปกรณ์อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านมีกล่องก็ใส่กล่องนะครับ ถ้าไม่มีกล่องก็ไว้ด้านนอกก็ได้แต่อย่าให้โดนน้ำ นะครับ บังหาอะไรบังไว้อย่าให้โดนน้ำ โดนไอน้ำได้แต่ว่าโดนน้ำตรงๆไม่ได้นะครับ มันจะ ชื้น เดี๋ยวมันจะเสียเร็ว มันไม่ไม่เสียทันทีนะครับ แต่มันจะเขาเรียกว่า เออ มันจะเสื่อมสภาพเร็ว หรือว่ามัน มีความเสี่ยงในการที่จะ ช็อตนะครับ เสี่ยงมากที่จะช็อต ได้แล้วเราก็ประกอบปิดเก็บ นะครับ เราก็ใช้ น็อตตัวยาวนะครับ จะยาวเป็นพิเศษ ที่เราใช้ยาวเพราะว่ามันไม่มีสั้น ต้องไปตัดอีกก็มีปัญหา นะครับ เราเลยไม่ไม่ตัด ไม่ตัดเวลา มันยาวเวลาจะถอดก็ถอดยากนะครับ ตรงนี้ ใช้ไขควงตอกขันเข้าไป เราทำให้แข็ง ถ้าไขควงไม่ใช้ไขควงตอกถอดออกก็ถอดไม่ได้นะครับ หลังจาก ขันแก้ไขเรียบร้อยแล้วเราก็ ติด ไว้นะครับ กันแกะเจ้าของแกะได้ไม่เป็นไร คือเรากันเผื่อมีคนมาแกะดู นะครับเพราะว่าจากประสบการณ์คือเจ้าของน่ะไม่รู้หรอกแต่คนสนใจเยอะ คนสนใจก็มาแกะดูนะครับก็ทำให้ของ เสียหายพอเสียหายเจ้าของไม่รู้ ก็บอกว่า เราทำไปไม่ดี มัน มันใช้ได้อยู่พักหนึ่งแล้วมันก็เสียเปิดออกมาข้างในไม่มีอะไรเลย วงจรหายเคยเจอมาแล้ว เปิดเข้าไปวงจรหายเป็นไปได้นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ เอช บี ดี เอ็ม อาร์ ซี สามสิบ H B Happy Birthday นะครับ M R ทับ สี่ Radio Control สิบสอง V สามสิบ A สามสิบ แอมป์ต่อข้างนะครับ สามสิบ แอมป์ต่อข้าง ทนกระแสได้นะครับ โอเคตัวนี้ได้ละหนึ่งตัวหนึ่งชุด ในชุดหนึ่งนะครับ ก็จะมีมอเตอร์ ชุดหนึ่งก็จะมี มอเตอร์ เอช บี ดี เอ็ม อาร์ ซี ก็ อันนี้สเตอร์นะครับสเตอร์ท่านก็ต้องไปเจาะรู ไปทำใส่ล้อนะครับขันล้อ ให้ตรงศูนย์นะครับตั้งศูนย์ตรงล้อ ชุดนะครับ แล้วก็มี โซ่ โซ่สี่เส้นนะครับเราให้ไปพร้อมกับตัวล็อกคลิปล็อกนะครับ โซ่สี่เส้น โซ่สี่เส้นพร้อมกิ๊บล็อกพร้อมข้อต่อหรือข้อต่อหรือผิดไม่ใช่กิ๊บล็อกเป็นข้อต่อแบบกิ๊บล็อกนะครับ แล้วก็ ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ต้องลอง ก็คือตัวนี้เป็น control control อะไรนะ control คันเร่งนะครับคันเร่งจะอยู่ channel สาม ที่เราตั้งไว้ หรือท่านจะเปลี่ยนเป็น channel อื่นก็ได้ ไม่มีปัญหานะครับ เอาไปไว้ channel ห้า channel หก channel หนึ่ง สอง สามนี่เขาจะใช้ในการ เร่งเบาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สองเร่งเบา สาม สอง หนึ่งเร่งเบาซ้ายขวา สาม เร่งเบา ซ้ายขวาแล้วก็ สี่ห้าก็คืออันนี้เดินหน้าถอยหลังนี่ว่า อันนี้ไม่ใช่เร่งเบาอันนี้เป็นเดินหน้าถอยหลัง หนึ่งสองเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวา สามสี่ก็คือเร่งเครื่องเบาเครื่องอันนี้จะเร่งเครื่องเบาเครื่องก็ได้นะครับเร่งเครื่องเบาเครื่องแล้วก็ สตาร์ทเครื่องดับเครื่องสตาร์ทเครื่องดับเครื่อง แล้วก็หรือจะเอาตัวเร่งเบามาไว้ที่ channel นี้ก็ได้นะครับ ห้าหกนะครับห้าหก ก็ไว้ได้ หรือ ที่เขาใช้กันก็คือ เร่งเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาเร่งเบาสตาร์ทเครื่องดับเครื่องนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ยกสูงต่ำ นะครับสูงต่ำ ของรถ ยก มอเตอร์ linear motor นะครับ linear motor หรือมอเตอร์แกนชักนะครับชักสูงต่ำและอันนี้ก็ไปเปิดปิดไฟเปิดปิดไฟตาไฟหน้าอะไรก็ว่าไปป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไปนะครับแล้วก็จะมีวงจรนะครับชุดชุดเรียกว่าชุดสตาร์ทชุดดับเครื่องนั่นแหละ เพิ่มเอาไปทำนะครับ เดี๋ยวเราลองตัวนี้ทีหนึ่ง ตัว ตัวนี้เป็น ตัวคันเร่งนะครับ คันเร่ง servo คันเร่ง servo ต้องใช้แบบนี้ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ วิทยุเปิดเปิดไฟ แล้วก็เปิดวิทยุ นี่นะครับ เราเบานะครับเบาก็คือนี่ เบา เร่ง นี่นะครับ สายคันเร่งนะครับ สายคันเร่ง servo ตัวนี้เป็นคันเร่งนะครับตัวกล่อง เราติดคันเร่งไว้ด้านในแล้วก็ เร่งเบานะครับปิดไปเลย สำหรับตัว servo เร่งเบา เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวา servo และยังมีตัว ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่ใช้ในการ ดับเครื่อง ตัวนี้นะครับสวิตช์ดับเครื่อง ดับเครื่องเราใช้ Channel สี่ นะครับเป็นสวิตช์ดับเครื่องแล้วก็ นี่นะครับ รีเลย์จะทำหน้าที่นะครับก็คือตัวหนึ่ง จะ on อยู่ on อยู่ทั้งสองตัวนะ off อยู่นะครับมันก็จะผลักไปจะเป็นขา COM นะครับ COM แล้วก็ เอ็น ซี นะครับ COM แล้วก็ เอ็น ซี COM เอ็น ซี on ก็คือผลักไปงี้ก็ตัวนี้ทำงานผลักไปงี้ก็ตัวนี้ทำงาน นะครับ ก็เรียกว่าเนี่ย ตัวรีเลย์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองทำงานหนึ่ง สองทำงานนะครับตัวนี้ก็ใช้ในการไปสตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องได้เสร็จแล้วก็ดับเครื่อง นะครับส่วนท่านเอาตัวนี้อีกเหมือนกันนะครับเอามาใส่ไปที่ Channel ห้า เราใส่ไปที่ Channel ห้า ถ้าเราใส่ Channel ห้าอยู่นะครับ เราก็จะมาใช้ตัวนี้นะครับนี่นะครับ ผลักตัวนี้เพื่อไปดึง มอเตอร์นะครับเพื่อปรับระดับอะไรอย่างต่างๆนะครับ ไปดึงมอเตอร์ปรับระดับ นี่นะครับ ปรับขึ้นปรับลงนะอย่างนี้นะครับปรับขึ้นปรับลงได้เลย เราก็ลองสลับสายดูนะครับให้มอเตอร์สลับไปสลับมานะครับรีเลย์ตัวนี้สามารถทำได้ อเนกประสงค์นะครับ เราย้ายไป Channel หกก็ได้นะครับ ใส่ Channel หกอีกตัวหนึ่งเพื่อไปเปิดปิดหลอดไฟนะครับ เปิดปิดหลอดไฟแล้วก็อย่างนี้นะครับ เปิดปิดหลอดไฟแล้วก็เปิดไฟค้างปิดเปิด ครับเปิดไฟค้างเปิดไซเรนเปิดอะไรก็ว่าไปนะครับ ระบบไฟฟ้าควบคุมได้นะครับสำหรับ ตัว servo นะครับ ก็มีอุปกรณ์แบบนี้ ให้ท่านได้ใช้ นะครับ แล้วก็เท่านี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ตรวจสอบว่าของครบไหมนะครับในการเตรียมจัดส่ง กล่อง servo ตัวนี้จะเป็น servo สายเร่งคันเร่งนะครับ servo สายคันเร่ง ตัวนี้ก็เป็น สวิตช์ สวิตช์ อาร์ ซี สำหรับเปิดปิด สตาร์ทเครื่องดับเครื่อง อันนี้ก็เป็น เอช บี ดี เอ็ม อาร์ ซี นะครับ เอช บี ดี เอ็ม อาร์ ซี มอเตอร์ มอเตอร์ ตัวน่าจะครบแล้วนะ เดี๋ยวลองเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ มอเตอร์ เอช บี ดี เอ็ม อาร์ ซี วิทยุ หก Channel servo เร่ง servo ดับ เร่งเครื่องดับเครื่อง เร่งเครื่อง เบาเครื่องดับเครื่อง สเตอร์ สี่สิบ ฟัน โซ่จักรยานเท่านี้นะครับ ก็ครบแล้วนะครับ เราก็เตรียมจัดส่งได้เลย แพ็คส่งได้เลยนะครับ ชุดนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค ตอนนี้นะครับสำหรับการทดสอบแล้วก็ประกอบลองกับมอเตอร์ servo control นะครับ ชุดนี้ ใช้งานได้ประสิทธิภาพสำหรับค่ำคืนนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับ ทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่พอใจตรงไหนนะครับ หรือว่าทำวิดีโอไม่ถูกใจรำคาญยาวไปให้กดที่ด้านล่างนะครับ เพื่อแสดงความเห็นนะครับ เพราะว่าถ้าท่านกดไม่ถูกใจเราจะไม่รู้นะครับ ว่าท่านไม่ถูกใจเรื่องอะไร เราจะได้แก้ไขนะครับ ปัญหาสำหรับท่านที่มาเจอแล้วรำคาญนะครับ ก็กดปิดปิดไปนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็ราตรีสวัสดิ์ไปก่อนสวัสดีครับ